ด่วน FIVB ออกแถลงการตัดสิทธิ์นักกีฬาว volleyball หญิงเวียดนามออกจากการแข่งขันและยกเลิกผลการแข่งขันที่เคยลงเล่นทั้งหมด จากกรณีสื่อในอินโดนีเซียรายงานว่าดั่งที่ฮองและเหงียนฟงเกียนสองผู้เล่นเวียดนามถูกจับตรวจโครโมโซมหรือตรวจเพศหลังทีมทำผลงานโดดเด่นในรอบแบ่งกลุ่มชนะ 4 แพ้ 1 คว้าอันดับ 2 สาย A ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมไปเจอกับตุรกีในการแข่งขัน volleyball หญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีที่ประเทศอินโดนีเซียล่าสุด FIVB ออกแถลงการตัดสิทธิ์นักกีฬาเวียดนามที่ขาดคุณสมบัติดังกล่าวโดยทันทีและให้ปรับทุกแมตช์ของเวียดนามที่มีนักกีฬาคนดังกล่าวลงแข่งขันให้เป็นแพ้ โดยจากแถลงการระบุว่าของแถลงการของ FIVB เกี่ยวกับผู้เล่นที่ไม่มีสิทธิ์ลงแข่งขันในศึก volleyball หญิง U21 ชิงแชมป์โลก 2025 กรณีดังกล่าวจะถูกส่งต่อให้คณะกรรมการด้านวินัยของ FIVB เพื่อพิจารณาต่อไปเกี่ยวกับบทลงโทษที่อาจขยายผลเกินกว่าการแข่งขันรายการนี้ ภายหลังจากมีข้อกังวลว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียนส่งผู้เล่นที่ไม่มีสิทธิ์ลงแข่งขันในทีมชาติหญิง U21 ของตนในการแข่งขัน volleyball หญิง U21 ชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศอินโดนีเซียทาง FIVB ได้ดำเนินการสอบสวนตามข้อบังคับขององค์กรการสอบสวนสรุปว่าผู้เล่นรายดังกล่าวไม่มีสิทธิ์ลงแข่งขันตามข้อ 12.2 ของระเบียบวินัย FIVB ปี 2023 ดังนั้นตามข้อ 13.5 2 ของข้อบังคับการแข่งขันและข้อ 14.4 ของระเบียบวินัยคณะอนุกรรมการด้านวินัยของ FIVB จึงมีคำตัดสินให้การแข่งขันของทีมชาติเวียดนามในแมตช์ที่ผู้เล่นคนดังกล่าวมีส่วนร่วมถูกปรับให้แพ้และผู้เล่นถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันทันที ตามข้อ 14.4 ของระเบียบวินัยและโดยคำนึงถึงสถานการณ์ของกรณีนี้คณะอนุกรรมการด้านวินัยของ FIVB จะส่งเรื่องต่อไปยังคณะกรรมการด้านวินัยของ FIVB เพื่อประเมินเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทลงโทษที่อาจขยายผลเกินกว่าการแข่งขันรายการนี้ในขั้นตอนดังกล่าวสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียนและผู้เล่นจะได้รับเชิญให้ส่งคำชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างไรก็ตาม FIVB จะไม่ให้ความเห็นเพิ่มเติมใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ในระหว่างที่กระบวนการดังกล่าวยังดำเนินอยู่ทั้งนี้จากบทลงโทษทำให้เวียดนามหล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม A ต้องไปเล่นรอบจัดอันดับ 17-24 พบอียิปต์ต่อไป